มันนุ่มมากว้าวลืมไปใส่แว่นเป็นไงถอดออกมาสวยพะล่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้น้องเกลลี่ด้วยนะคะ กดเลยกดเลย
เปิดร้านเลยแล้วกันนะจ๊ะป้าหามาแล้วจ้า ป้าหามาแล้วจ้า วันนี้ป้าหามาเปิดร้านขายนี่เลยสายยืดตึงเนิดตึงเนิดนี่โอ๊ะทำไมรู้สึกมันมืดๆเหมือนว่าวันนี้ไม่มีแสงแดด ลืมไปใส่แว่นเป็นไงถอดออกมาสวยพะล่ะ สวยพะล่ะ วันนี้นะจ๊ะป้าหรือน้าก็ได้นะจ๊ะแล้วแต่จะเรียกนะวันนี้นะน้านี่นะไปรับนี่เลยทรายมหัศจรรย์ทรายยืดได้จากร้านเซญ่าช็อปร้านเซญ่าช็อปค่ะทุกคนไปได้มา3สีนะคะนี่สีแดง สีแดงอุ้ยไม่ใช่สีชมพู สีเหลืองเขียวนะเรียกสีอะไรก็ได้แล้วก็สีฟ้ามันมหัศจรรย์ตรงไหนเพราะว่ามันสามารถยืดยาวเป็นกิโลก็ได้อย่าหาว่าคุยไม่ได้โม้ นี่ นี่จะโอ้ นี่จะโอ้โลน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 นี่จ้านี่จะไงอยากรู้แล้วใช่ไหมจ๊ะคอยดูนะจ๊ะทุกคนดูนะโอ้ มันนุ่มมากว้าว สนุกกันไหมล่ะวันนี้นะป้าหรือน้าคนนี้นะป้าหาเนี่ยมีกิจกรรมดีๆมาให้เด็กๆเล่นถ้าใครมาซื้อทรายนี่นะแล้วก็สามารถยืดได้ยาวที่สุดให้ฟรีโดยไม่ต้องจ่ายตังค์เลยเลขเข้ามาเลขเข้ามาจ้าเลขเข้ามาเลขเข้ามา วู้ทรายยืดทรายยืด
มาแล้วจ้าเจ๊
อ๋อมาแล้วเหรอจ๊ะว้าวหนูนี่ชื่ออะไรจ๊ะเนี่ย
หนูชื่อเกลลี่ค่ะ
หนูชื่อเกลลี่ใช่ไหมจ๊ะนี่สนใจทรายไหม
พี่ใหม่มาแล้ว
อ๋อไหมจ้างมาเร็วมาเร็วว้าวพาพี่มาเลยเหรอเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณป้าคุณป้าชื่ออะไรเหรอคะ
สวัสดีจ้า หา
คุณป้าชื่ออะไรคะ คุณป้าชื่ออะไรคะ
ป้าหา
เขาอะชื่อหา
ใช่
อ๋อ
มีชื่อว่าป้าหาจ้า
อ๋อยายหมา
นี่นะจ๊ะทุกคนดูสิจ๊ะมันนุ่มมากเลยวันนี้นะป้าหาเนี่ยจะมาขายทรายอันเนี้ย แพงมากจะขายกระปุกละ500 บาท แต่ถ้าใคร ยืดได้ยาวที่สุด
จะให้ฟรี
ป้าหาให้ฟรีไปเลย พร้อมจะลุยกันหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
โอ้ชื่ออะไรจ๊ะเนี่ย
ไหม
ชื่อไหมคะ
อ๋อไม้อุ้ยมี3กระปุก3คนพอดีมาเรามายืดแข่งกันดีกว่า
เอาสีฟ้า
นี่นะจ๊ะนี่ไหมจังยืนตรงนี้ เลย มาป้าหาจะออกมาก่อนนะ ทุกคนเททรายออกเลยจ้า
นี่ค่ะป้าหา
จ้า นี่นะจ๊ะเททรายออกมาแล้วใช่ไหมจ๊ะ ขอเก็บตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ ทุกคนได้สัมผัสเนื้อทรายแล้วใช่ไหมจ๊ะ
สัมผัสแล้วค่ะ
โอเค มันนุ่มมากเลยใช่หรือไม่
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนนะคะ แข่งกันยืด ใครยาวที่สุดคนนั้นรับฟรีไปเลย
เย้
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
1 2 3ยืดเลย เราจะมาดูกันนะคะว่าใครยืดได้ยาวที่สุด คนนั้นเป็นฝ่ายชนะได้ของฟรีไปเลย โอ้ตอนนี้ทุกคนยืดกันมากเลยนะคะ โอ้โหแล้วถ้ายืดกันหมด3คนอย่างเงี้ย ป้าหาจะเอาที่ไหนมาให้เด็กๆเนี่ย
ป้าหาก็ให้พวกหนูคนละสีเลยค่ะ
จริงเหรอ จะหมดเวลาแล้วนะทุกคน โอ้ดูสิทุกคนดู ยาวมากเลย10 9 8 7 6 5 4
3 2
2 1 ว้าว ว้าวโอ้โหยาวกันทุกคนเลย นี่ดูสิ ของคุณหนูสีชมพูเนี่ย มันยาวมาถึงนี่เลย อันนี้ก็สามารถต่อได้อีก ทุกคนเห็นไหมว่ามันสามารถยืดยาวได้ขนาดนี้ <laughs> โอ้ยป้าหาเนี่ยมองแล้วมองอีก มันเหมือนจะเสมอกัน แต่คนนี้ทำได้ก่อน ไม่เป็นไรทุกคนตั้งใจกันใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ
งั้นเอาอย่างนี้ ป้าหาแจกคนละ1กระปุกเลย ดีใจกันใช่ไหมล่ะจ๊ะ และนี่ก็เป็นทรายยืดจากร้านเซญ่าช็อปนะคะ เราก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี ที่ส่งสายยืดยาวขนาดนี้มาให้พวกเราได้เล่นกิจกรรมสนุกๆกันนะคะ ใช่ไหมคะเด็กๆ
ใช่ค่ะ
ถ้าใครอยากเล่นสายยืดแบบนี้แบบพวกเราก็สามารถเข้าไปในเพจ
seiyashop.com
ใช่แล้วเซญ่าช็อปนะคะ หรือ www.seiyashop.com นะคะ อย่าลืมเข้าไปดูนะคะ ของเล่นนำเข้าจากต่างประเทศเยอะแยะมากมาย แล้วก็สินค้าลดราคาราคาถูกด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
seiyashop.com เย้
โอ้ สิทุกคน ยาวมากๆเลยอะ ว้าวโอ้ ฝั่งนี้แบบนี้ยาวมาก โอ้